ขอความกรุณางดสปอยเพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชวนเธอมารีแอควันนี้อยู่กับคอนเทนต์ของตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานอนิเมะนะคะ
ชวนเธอมาดิ ครับ
EP ที่ 199 ถึง1
ถึง 100
ถึง 201 ปะ
<chuckles> เออ ถึง201
โอเคค่ะ ก่อนจะไปดูก็ฝากทุกคนกดติดตามช่องแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ครับ ครับผมไปดูกันเลยครับ เขาต้องไปดึงตีศูนย์ว่ะ
ใช่
ก็คือไม่ใช่ตีหนึ่ง
<laughs>
ไม่น่าเลย
จริง ไม่น่าเลย ว้าว
ไม่ต้องมากพิธี
เห็นยัง
ตำหนักเทพสมุทรคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่อาจรุกล้ำ มีเพียงผู้ทดสอบที่เข้าไปด้านในได้
เหลือแค
ผู้ไม่เกี่ยวข้อง่ต้องรอนอกตำหนัก
นิ่งลุงหลงกับ ถังซานกับเจียวอูปะ3คนที่ยังไม่ผ่าน
เชิญ
นอกนั้นผ่านหมดแล้วนี่มันระดับ6หมด
นี่ไงไปแล้ว3คน
เออ อันนี้ก็
คนอื่นไม่มีสีเข้า
ใช่ต่อไปก็นิ่งหลงก็ผ่านแล้วนี่ถ้าอันนี้ได้ นาฬิกาทรายเหรอ
อ๋อฝั่งนี้
ปีปีตงหัวเลน่าเฮ้ยหูเลน่า
อาจารย์คะ แม่ทัพใหญ่ไต้เหวยซือจากจักรวรรดิซิงหลัวนำทัพชิงเมืองยุทธศาสตร์เมืองแรกของเราไป2เมืองแล้ว
เชด
ส่วนจักรวรรดิเทียนโตก็ชิงสายแร่ไปด้วยเช่นกัน
พี่ใต้เอาเรื่องอยู่นะ
ศึกครานี้เราสูญเสียกำลังทหารมากกว่า
เก่งมากอ่ะพี่พิไตแล้วที่เราเคยเห็น
1,500 คน
ไร้ประโยชน์
นะตอนนั้นเก่งมาก
แหล่งเหมืองแร่สำคัญต่อแผนการใหญ่ของบ้านเมือง เดิมทีข้าก็ขาดแคลนอยู่แล้ว2
อ๋อ
ปีมานี้อุตส่าห์ทุเลาลงได้
เขาไปยึดคืน
คิดว่ากำลังทางทหารที่เรามีตอนนี้ ต่อให้เทียนโตกับซิงหลัวร่วมมือกันก็ไม่หวั่นเกรง แต่การพ่ายแพ้ครั้งนี้เท่ากับว่าความพยายามทุกอย่างจะพังลงในครั้งเดียว
อาจารย์อย่าเพิ่งอารมณ์เสียข้าจะส่งกลุ่มวิญญาจารย์พิทักษ์เมืองไปชิงดินแดนที่เสียไปกลับมา
สิ่งที่ข้าต้องการไม่ใช่เพียงชั่วขณะแต่คือการสวามิภักดิ์ชั่วนิรันดร์ เส้นทางชีวิตของจักรวรรดิวิญญาณยุทธห้ามผู้ใดก็ตามแบ่งปันผลประโยชน์ถ่ายทอดคำสั่งอีก3 วันรวมพลกองกำลังทหาร
เพคะ
โอ้เขาจะไปบุกที่ไหนอ่ะ
ไปยึดอันนี้คืนเหรอ
เตรียมทัพล่วงหน้า รอคอยความตื่น
แมงมุม
ดินแดนผืนใหญ่แห่งนี้
ใครอ่ะ
สุดท้ายจะสวามิภักดิ์ต่อข้า
เป็นสัตว์ของเขาเหรอ สีเขียวกับสีม่วงอ่ะ
เหรอ เป็น
ตราตีศูนย์กับตีศูนย์
วิญญาณยุทธสองอันของเขาเหรอเป็นคนละตัวเหรอแต่เป็นแมงมุมงี้เหรอ
คล้ายกำลังเรียกหา
เขาเป็นสองอันเลยล่ะ
อะไรนะ สัตว์อะไรอ่ะ
ไม่ใช่สัตว์ ผู้ทำพิธี แกหมอบเฉย
อ๋อเหรอ
คารวะผู้อาวุโส
ๆเราจะหาเลยนะ
ผู้ทำพิธีคอยอยู่นานแล้ว
ตอนแรกเราคิดว่าคนนี้เป็นผู้ทำพิธี
ลมปราณของที่นี่ศักดิ์สิทธิ์ลึกล้ำห้ามรุกราน
เชน
นี่ก็คือตำหนักเทพสมุทร
มีลิฟต์ด้วยวะ
1 2 3 4 5 6 7เอ๊ะ มันเป็นตาสัญลักษณ์แบบ คนละอันหมดเลยอ่ะ
เออว่ะ
เป็นสัญลักษณ์ของเจ็ดเสาเหรอ
นี่ก็คืออาวุธเทพ
ตีศูนย์
เทพสมุทร
ก็คือแค่เดินเข้าไปดึงเอาเหรอ
ใช่
ถ้าดึงได้ก็ได้เอาแค่นั้นเองเหรอไม่ได้ต่อสู้แล้วเนาะ
เหมือนกับเป็นผู้ถูกเลือกจริงๆค่อยดึงได้อะไรประมาณนี้ปะ
อุ้ยนี่ไงเทพสมุทรปะ เอาเข้าไปในนิมิต
ถังซาน
โวยครบ
นับจากตอนนี้เป็นต้นไป เจ้าจะได้รับการทดสอบจากเทพอย่าง
ทำไมผมสีฟ้า
คือไม่ใช่ถังซาน
ถังซาน
เห็นไหมฉันบอกแล้ว ผมสีฟ้า ต้องเป็นปู่
ปู่เนี่ยปู่คนละผมสี
หมายความว่าเมื่อครู่ถ้าเทพสมุทรคุยกับข้าทางจิต แม้แต่ท่านปัวไส้สีก็ไม่รู้สึกถึงมัน
โอ้ เหนือเข้าไปอีก
ไม่มีอะไร
ก่อนเริ่มการทดสอบที่7ข้าจะเล่าเรื่องเทพสมุทรให้พวกเจ้าฟัง
ที่เขาเดาไงว่าเป็นปู่ถังซานไงก็เขาผมฟ้าเหมือนถังซาน ก็เลยว่าเฮ้ยหรือว่าจะใช่
มหาสมุทรกว้างใหญ่เพียงใด พื้นที่ของมหาสมุทรคือ4 เท่าของดินแดนโต้หลั
โอ้
ดังนั้นมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่มากกว่าบนดินแดนเยอะมาก
อืม
เมื่อนานมาแล้ว เพื่อแย่งชิงการปกครองมหาสมุทรในเผ่าสมุทรเกิดสงครามปะทุขึ้นเป็นเวลานาน
เผาสมุทร
เผ่าสมุทรล้มตายในสงครามนับไม่ถ้วนแต่กลับยังไม่ยอมหยุดสงครามลงในที่สุดวิญญาจารย์สมุทรผู้รูปงามเก่งกาจระดับ 99 โดดเด่นเหนือผู้ใดปรากฏขึ้น
โอ้โห
เขากอบกุมตรีศูนย์ใช้พลังทั้งชีวิตของตน
โอ้
เคลื่อนไหวไปทั่วทุกมุมของมหาสมุทรทำให้สงครามนับไม่ถ้วนสงบลงช่วยเหลือเผ่าสมุทรทั้งหมดเอาไว้
เท่
เพราะแบบนี้ เขาถึงได้เป็นเทพสมุทร
มันเก่งเกินเนาะเก่งแบบสุดๆ
ถูกต้อง
อืม
อ่ะ
สัตว์วิญญาณสมุทรมากมายมหาศาลและเหล่าวิญญาจารย์สมุทรที่ศรัทธาเทพสมุทรล้อมรวมพลังเป็นหนึ่ง ให้เขาผ่านระดับ100ทำให้เขากลายเป็นเทพสมุทร และนี่ก็เป็นวิธีที่ยากที่สุดเช่นกัน
วัว100คือเหมือนกับต้องให้คนอื่นช่วยด้วยอ่ะเหมือนกับต้องการแรงศรัทธาด้วยงี้เหรอ
ผู้อาวุโส นอกจากพลังศรัทธาแล้วยังมีวิธีอื่นอีกไหมคะ
จึงจะขึ้นได้
อืม
ด้านทฤษฎี ขอเพียงวิญญาจารย์ผ่านระดับ100ได้ก็จะกลายเป็นเทพ
อืม
แต่การฝึกฝนจากระดับ99ถึง100จำเป็นต้องใช้เวลาอย่างน้อยพันปี
โอ
อายุขัยของมนุษย์ไม่
้
อืมไม่ถึง
สามารถทำให้เป็นจริงได้ แต่ว่า มีทางลัดอยู่วิธีหนึ่ง สืบทอด คือการยอมรับการสืบทอด
อ๋อ
ความเป็นเทพจากเทพองค์กร
เฮ้ยจะเป็นเทพแล้วเหรอ
ใช่ถังซานต้องเป็นเทพอยู่
ถังซานอะ
หรือว่าพี่ได้รับการยอมรับจากท่านเทพสมุทรแล้ว
แล้ว
เชถังซานไม่ใช่คนธรรมดาก็คือเทพไปเลย
เสียวเสีย
เออทางลัดอ่ะ
เจ้ารู้หรือไม่
เดี๋ยวเสีย
เซียวเซี่ย
ว่าทูตสวรรค์เป็นเทพได้อย่างไร
อ่าฝั่งนี้
อืม
ไม่เคยได้ยินมาก่อน
ก่อนที่ทูตสวรรค์จะกลายเป็นเทพก็เป็นมนุษย์ธรรมดามาก่อน
อืม
ช่วงเวลานั้นมนุษย์ใช้ชีวิตอยู่บนความทรมานจากความชั่วร้ายและโรคภัย ทูตสวรรค์กอบกู้ดาบศักดิ์สิทธิ์
ไปช่วยบนบกงี้เหรอ
กำจัดความชั่วร้ายและโรคภัยในโลกนี้ให้หมดไป นับจากนั้น ผู้คนก็หลุดพ้นจากความมืดมิดได้รับชีวิตใหม่
อืม
นางได้รับพลังแห่งความศรัทธาจากผู้คนมากมายจึงได้กลายเป็นเทพ
อืม
น่าเสียดาย ตราบจนวันนี้ ความชั่วร้ายที่อยู่ในโลกมนุษย์ยังคงสั่งสมพลังอยู่ในความมืดมาตลอดวางแผนทำให้มนุษย์ล่มสลายตกอยู่ในความมืดมิดอีกครั้ง และดาบศักดิ์สิทธิ์เล่มนี้ที่ทูตสวรรค์เหลือไว้คือความหวังของเผ่าทูตสวรรค์ปกป้องเกียรติยศในทุกยุคเอาไว้ ไปเถิดเซียวเสีย นี่คือการทดสอบที่7ของเจ้า ดึงดาบศักดิ์สิทธิ์ของทูตสวรรค์ออกมา
ทำไมฝั่งนี้ต้องชื่อว่าทูตสวรรค์ด้วยมันกลายเป็นเหมือนคนดี
ข้าจะดึงดาบศักดิ์สิทธิ์ของทูตสวรรค์ออกมากลายเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดในโลก
เหมือนเป็นคนดีอ่ะที่จริงไม่ใช
รักษาเกียรติยศของเผ่าทูตสวรรค์เอาไว้
่
ถูกต้อง เจ้าได้รับเทพสมุทร9ทดสอบ ก็คือคนผู้นั้นที่ถูกท่านเทพสมุทรเลือก เมื่อเจ้าผ่านเทพสมุทร9ทดสอบ ก็จะถึงคราการสืบทอดบัลลังก์ของเจ้า กลายเป็นเทพสมุทรคนใหม่ ปกครองปวงประชาจำนวนมหาศาลในมหาสมุทร
โอ้โห
ข้าต้องดึงตรีศูลเทพสมุทรออกมาได้แน่ ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง
มันน่าจะไม่ง่ายขนาดนั้นนะเนาะมันต้อง
ถังซาน
ใช่
มีอะไรอะ
ต่อจากนี้จะเป็นการทดสอบที่มาจากเทพอย่างแท้จริง
ว้า
เจ้าไม่เพียงต้องดึงตรีศูลเทพสมุทรนี้ออกมา ต้องได้รับการยอมรับจากมันด้วย
ได้รับการยอมรับจากมันงั้นเหรอ ข้าทำได้แน่
หลับตา
หลับตา ได้ยัง
เนี่ยแล้ว โหดูดาบโคตรโหด
โอ้โหอย่างสวยอันเนี้ย
เออสวยมากเลยอ่ะ
ไม่อยากให้เป็นชื่อนี้เลยอ่ะมันดูเป็นคนดีอะฟัง
<laughs>
หืมเสียงใครอะ
ภาพมายางั้นเหรอ ยิ่งไล่ตามแสงสว่างก็จะยิ่งถูกแสงแผดเผาบาดเจ็บได้ง่าย
เจ้าของเหรอเจ้าของ
อืม
เป็นเสียงร้ายอ่ะ <chuckles>
ใช่
ไม่เหมือนสวรรค์เนาะเสียง
เห็นหรือยัง
โอ้ยเลือด
อืม
ความมืดเกิดขึ้นจากแสงสว่าง
เสียง ความมืด <chuckles>
ลับๆล่อๆอยู่ได้
อุ้ย
ออกมา
เลือดเลยอ่ะ
เผชิญหน้ากับข้าสิ
ใครอ่ะ
เฝ้ารอเวลานี้มานาน
เจ้าของ
ผู้สวรรค์
ในที่สุดเราก็ได้เจอกันแล้ว
ก็มันเป็นสีดำอ่ะเนาะ
องค์เดิมเหรอ
น่าจะใช่แหละเจ้าของดาบอันเนี้ย
แล้วแสงสว่างก็กลืนกินความมืด แสงสว่างอันสมบูรณ์ที่เจ้าแสวงหา
โห
มันไม่มีอยู่จริงหรอกนะ
โอ้ บีบคอเลยเห
อืม
มีหรือไม่มีข้าเป็นคนตัดสินเอง
รอ
โอ้ เชดนี่มันความมืดเลยวะ หืมตัวเขาเอง
เขาอีกคนหนึ่ง
นึกไม่ถึงเลยว่าใบหน้านางจะเหมือนข้าทุกกระเบียดนิ้ว หรือว่านางคือผู้คุมที่แท้จริงในการทดสอบที่7เกมเริ่มขึ้นแล้ว
เออ อือหือ ฟ้าอะไรอลังการมากเลยอะฉาก
อืม
โอ้แต่คนนี้แบบ
โอ้ชุดดำอย่างเท่
เออ มีความเกรงขามมากเลยอะ
คนนี้จะเปลี่ยนชุดด้วยหรือเปล่าเนี่ยถ้าแบบผ่านแล้วอะ เป็นชุดดำมาเลยโอ้ชุดดำอย่างเท่
เออ
สวยมากเลยอะ
นะมีเปลี่ยนมือ ถือดาบด้วย ฟัน
อุ้ย
แตก อืม จะตกแล้วนะโอ้โห
กลางคืนข้าบินไม่ได้
โอ้บินได้ตอนเช้า
อ๋อ
วิญญาณที่ห้าดาบศักดิ์สิทธิ์ ดาบศักดิ์สิทธิ์เหรอ
โอ้ย
โอ้โห
ข้ารู้จักทุกอย่างของเจ้าดี แท่นดาบศักดิ์สิทธิ์กลางวันกลางคืนสลับกันกลางคืนทำให้ข้าบินไม่ได้และสถานการณ์ของนางตรงข้ามกับข้าพอดี เมื่อเป็นเช่นนี้ข้าต้องคิดหาวิธีบีบนางไปใต้แสงตะวัน
อืม
ได้สิ
ล่อมา
เจ้าลองดูก็ได้
เอารู้ความคิดอีก
หกปีก
เออ โหทำไมเท่จังเหรอ
เนาะ
เท่จัดเลยอ่ะ อ่า
อ่ะฝั่งนี้บ้าง เทพสมุทรของเขาว่าเป็นอะไรนะสวรรค์เลยนะทูตสวรรค์ทางนี้เป็นเทพสมุทร
ทูตทูตสวรรค์
ทำไมไม่ให้เราเป็นเทพ สวรรค์บ้าง อุ้ย
เอา
ตกไปในน้ำ แล้วหายใจได้ไหมในน้ำได้อยู่ใช่ปะอุ้ยนี่ไงอยู่นี่
นู้
ลมปราณของมันหนักหน่วง ลึกล้ำ ราวกับถูกกดอยู่ใต้มหาสมุทรลึก
อืม ที่ศูนย์อยู่ใต้สมุทรเหรอ
หรอ
นี่อยู่กับมือเลยอ่ะ
ตำแหน่งที่ตรีศูลนี้เสียบไว้คือใจกลางของทั้งภูผาเทพสมุทร ทั่วทั้งภูเขาไม่อยู่เพื่อมันเท่านั้น
โอ้
โหรูปปั้นใช่ไหมนี่น่ากลัวมากเลยอะ อยู่ใต้
ยังใหญ่อ่ะ
เอออยู่ใต้มหาสมุทร โอ
อ๋อ
ร้อนมาก
้
ร้อนเหมือนลาวาเลย
อืมหืม ใช้หัดนั้นด้วยอะ
หัดหยกนินไร้ผลแล้ว
หัดหยกอืม
ดูท่าตรีศูลเทพสมุทรคงอยากให้ข้าใช้พลังของตัวเอง
อ่า
อืม ลองจับดู
โอ้
โอ้
อุ
โอ้โห
ยออกสีเลยอะ
อันนี้ร่าง
เจ็บมาก
ที่เขาเก่งสุดๆนะร่างเนี่ย
ราวกับจิตวิญญาณจะถูกแผดเผา อดทนไว้ ปล่อยมือไม่ได้ หากปล่อยมือตอนนี้ ไม่งั้น ก็ไม่มีสิทธิ์จับอาวุธเทพได้อีกตลอดกาล
โอ้โห อันนี้เขาพยายามดึงพลังแล้วป่ะเนี่ยถังซานเนี่ยถ้าใช้ร่างเนี่ยเนาะดึงพลังชีวิตอะไรเงี้ย
อ่า
จากธรรมชาติเลยอ่ะ
ร้อนมากขึ้นทุกที
อืม
อุณหภูมิที่สูงแผ่กระจายไม่หยุดร่างกายสอง
โอ้
ข้าไม่อาจต้านทานได้ แม้แต่จิตวิญญาณก็จะถูกแผดเผาจนสิ้น
มือจะไหม้แล้วอ่ะ
ต้องทนอ่ะ เออ
สมบัติเรื่องชื่อ
ถูกต้อง